คือถ้าพูดถึงงานออนไลน์เนี่ย ทุกคนจะบอกว่าแม่งหลอกลวงแน่ๆเลยไม่ได้จริงหรอกผิดกฎหมายอันนั้นน่ะความเชื่อแบบผิดๆที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าที่เนี่ยถูกต้องแน่นอนนะฮะซึ่งอันนี้ครับถ้าทุกคนจะเห็นในบรรยากาศรวมๆตรงนี้เนี่ยคือออฟฟิศของเรานะฮะปกติตอนนี้คือถ่ายเนี่ยถ่ายช่วงมาเที่ยงนะฮะคนก็อาจจะแบบยังไม่เยอะมากมายแล้วปกติแล้วเนี่ยคนมันก็จะเต็มห้องเลยเพราะว่าตรงนี้คือจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับในการที่เอาไว้รับนะฮะในชั้นที่หนึ่งเนาะนะเป็นชั้นแรกสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะฮะปกตินะครับก็จะมีทีมงานนะครับแม่แม่ทีมงานทุกคนนะครับเข้ามานั่งทำงานกันตรงนี้นะฮะก็เรียนรู้งานด้วยกันนะครับผมแม่แม่วันนี้ได้เงินโอนเยอะไหมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้สี่หมื่นสามพันบาท
อันนี้สี่หมื่นเนาะ นะฮะก็จะมีการเรียนรู้งานกันแบบนี้นะครับในทุกวันนะฮะแต่ว่าแม่แม่ค่อนข้างฟิตนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้โอนแล้วสี่หมื่นนะครับนี่แค่ครึ่งวันเองนะขนาดนี้นะฮะนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ตามมาดูกันว่า selection ของเราเนี่ยถูกต้องแค่ไหนเนาะเพราะว่าเรานะฮะนะฮะมีเอกสารนะครับความถูกต้องที่โชว์เอาไว้ในบริษัทใครก็ตามที่ไม่เชื่อ สามารถเข้ามาขอดูตัวจริงได้เลยที่บริษัทของเรานะฮะตัวแรกของเรานี่คือทะเบียนพาณิชย์นะครับว่าเราจดบริษัทสยาม Selection นะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉบับที่สองนะฮะจะเป็นการตลาดแบบตรง หรือว่าสคบการตลาดแบบตรงนะครับที่เราจดออกมาแล้วนะฮะเรียบร้อยถูกต้องได้ใบอนุญาตมาเรียบร้อยครับส่วนอันที่สามนะครับจะเป็นการตลาด